ช่วง Golf Star อาทิตย์นี้นะครับท่านผู้ชม ผมมีสาวน้อยอีกคนอายุ 14 ปี เมื่อปี 2023 ถือว่าเป็นนักกอล์ฟ Player of the Year ของแกตเลยนะ
อืม
คือเก่งเร็วมาก คือเป็นนักกอล์ฟอีกคนที่ไม่ได้เล่นกอล์ฟตั้งแต่เด็ก เล่นมา 8 ขวบนี่ถือว่าอายุเยอะแล้วนะ เพราะปกติเนี่ย จะเริ่มกัน 5-6 ขวบ แต่นี่เริ่ม 8 ตอนนี้ 14 แบบกำลังเก่งจัดเลย ชนะมันหลายรายการนะครับ หลานคนนี้เนี่ยผมก็ตามตัวมา อยากเจอตามตัวมาขอมาออกรายการหน่อยได้ไหมอายุ 14 ปี น้องเอ๋ยครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเอ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ๋ยแม่ดูแบบเพรียวเลยนะ แต่เขาบอกตีไกลอ่ะ
อืมนี่หุ่นเยเรมิโน
เออ รู้จักเยเรมี่โนไม่เหมือนนะ
อ่า ใช่เยเรมิโนเลยตอนนี้กำลังดังปีนี้ชนะใน LPGA ทัวร์รายการแรกไปแล้ว First time winner
รู้จักไหมเยเรมี่โน ไม่รู้จักไปทำความรู้จักไป
ไม่รู้จักเลยค่ะ
ต้องไปดูเลย
ดูอินสตาแกรมว่าเหมือนเราเลย
อืม
ไม่ใช่เราเหมือนเขาเขาเหมือนเราเลย วงสวิงก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวผมจะมีวงสวิงของหลานให้ดูขณะที่เราคุยกันเนี่ยนะครับ อ่ะ เอ้ยแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธีรตาวัชรกิติ ชื่อเล่นชื่อเอย อายุ 14 ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ที่ Ascot International School ค่ะ
โรงเรียนอะไรนะเอาแบบชัดๆสิ
Ascot International School ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ลาโรงเรียนมาไง โรงเรียนไม่รู้มาออกรายการ ขอโทษ <laughs> แอสคอตแต่ว่าเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็ก จริงๆบอกว่าพูดอังกฤษเนี่ย ถนัดกว่าไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ แล้วพ่อแม่ไม่สอนไทยหรือไงเนี่ยคุณพ่อแม่เป็นคนไทย
อืม <laughs> ก่อนเริ่มรายการอาจารย์ถามเอ๊ะเดี๋ยวถ้าจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมอ๋อได้ค่ะ
เออ ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเลยน้องบอกงั้นโอเคเลยไปไปมาเราไม่โอเค
เออ คือเราไม่โอเคไง เดี๋ยวเรามาถึง How are you กันอย่างเดียว โอเค
<laughs>
นะ ลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยสิ เรียน Ascot มา แนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมครับ Please introduce yourself.
Hello, my name is Tirata Wachalakiti. My nickname is Oi. I am 14 and right now I'm learning at Ascot International School.
เขาเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ
อืม
อินเตอร์แต่แปลกนิดนึง ไม่มีนักกอล์ฟเลยหรือ
มีค่ะ
มีกี่คน
มีแต่เขาไม่ได้จริงจังแบบหนู เขาแบบแค่เล่นเล่นเล่นเฉยๆค่ะเขาไม่ได้เล่นจริงจัง
เล่นๆเฉยๆอืม
เขาไม่ได้แข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
เพราะว่าโรงเรียนอินเตอร์ตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย seriously กับกอล์ฟโปรแกรมมากอย่างวิลลิงตันอย่างเงี้ยนะ มาหลายคนเก่งๆ เลยก็มาเป็น turn pro มีโรงเรียนไหนบ้างที่ international ที่เราต้องไปปะทะกับเขาเอางี้เวลาไปแข่งกันเจอกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็ปะทะกันด้วยมีใครบ้างมีโรงเรียนอะไรบ้าง
มีเวลลิงตัน
เออ
มี American School
มาสองคนนะ รายการนี้ American School นะเก่ง
แล้ว American School นี่เขาก็ถือว่าโรงเรียนไม่ใช่อะไรเขามีที่ซ้อมที่เซิร์ฟให้เลยนะมีกรีนซ้อมชิปพัทมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
จริงจังอ่ะ
มี simulator วิลลิงตันก็เหมือนกัน
อืม
แล้วมีโรงเรียนอะไรคะ
มีไบรตันนิดหนึ่งค่ะ
ไบรตัน
มีไบรตันด้วย แล้วมีแถวแถวทางพระรามสองก็มีอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งนะก็เก่งเหมือนกันคือไปแข่งกันเมื่อไหร่ก็คือเราไปแข่งกันของ girl นะ เฮ้ยเขาก็มีเก่งๆแล้วทำไมเราเก่งกว่าเขาอ่ะ
ก็หนูคิดว่าสูสีกันค่ะแล้วแต่วันด้วย
โอเคมันก็คือ
อืมอืม
มันเหมือนนักกอล์ฟเวลาไปแข่งขันคือเพื่อนกันอ่ะเดี๋ยวก็เจอกันมันก็กินข้าวกันสนุกสนานเฮฮาใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
เฮ้ยระวังนะเดี๋ยวเวลลิงตันมาซื้อตัวไปนี่ยุ่งเลยนะ แอสคอตครับแอสคอตรักษาไว้ให้ดีนะครับผมบอกได้เลย alumni ที่จบไปเนี่ย
อ่า
เกิดเป็นนักกอล์ฟทีมชาติไปอยู่ LPGA นี่เรื่องใหญ่นะประภา
แล้ววันนี้ไม่ถามเหรอว่าได้ทุนการศึกษาหรือเปล่านี่ดังเก่งขนาดนี้โรงเรียนให้ไหมทุกที่อากลางต้องถามนะ
คือผมเชื่อว่าต้องได้ทุนนะไม่ได้ทุนไม่ได้หรอกถ้วยตั้งหลายใบกี่ใบคะ
31ใบค่ะ โดยประมาณ
31ใบ
มันแข่งอะไรกันเก่งขนาดไหน30กว่าใบบางคนมา30-40ใบ พ่อแม่ซื้อมาปลอบใจป่ะตอนเด็กๆสัก10ใบแรกเนี่ย
อ่ะ
ไม่ค่ะ
อ่ะ
โอเค
ได้เองหมดค่ะ
30กว่าใบเนี่ยต้องเริ่มก่อนถามก่อนเลยว่าเริ่มยังไงทำไมถึงเริ่มทำไมถึงมาชอบกอล์ฟทำไมหันมา
อ่า คือ8 ขวบตอนนั้นน่ะ
ด้านนี้ อืม
เราก็เล่นเกมอยู่เล่นกีฬาอย่างอื่นไหม
ค่ะ ไม่เคยเล่นเลย
ไม่เล่นเลยคุณพ่อคุณแม่ไม่ส่งเสริมเลยไง
หนูคิดว่าหนูแค่ว่ายน้ำเล่นบ้างปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้เฉยๆค่ะ
อืมก็ทั่วไปเด็กผู้หญิงเด็กๆก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มกอล์ฟมันก็เป็นกีฬาคุณพ่อคุณแม่เล่นไหมคะกอล์ฟ
พ่อเล่นคนเดียวค่ะ
คุณพ่อเล่นคนเดียว
ใช่
อ๋อ
ถ้าเผื่อเราไม่ได้เล่นกอล์ฟตอนนี้เราเล่นอะไรอยู่ก็คงเปาะแปะเหมือนเดิมกับถีบจักรยานไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยตอนนี้ขอโทษเวลาไปขึ้น
<laughs>
stage รับถ้วยหรือว่าไป นะ ถือไปเป็นหน้าตาของทั้งครอบครัวแล้วก็โรงเรียนสถาบันสุดยอดมาก
อ่ะเริ่มเลยดีกว่าว่าเริ่มยังไงแล้วคุณพ่อพาไป สอนกับใครใครเป็นคุณครูคนแรกเป็นโค้ชคนแรก
เอาแบบเร็วๆเลย
พ่อตอนแรกพ่อชอบเล่นกอล์ฟค่ะพ่อก็เลยชวนว่า
ชอบหรือบ้ากอล์ฟไม่เหมือนกันนะคือบ้ากอล์ฟกูดูทั้งวันเลยทั้งวัน
บ้ากอล์ฟ
อย่างนั้นมันถึงต้องดึงลูกไปไงเวลาบ้ากอล์ฟเนี่ย
คุณพ่อบ้ากอล์ฟค่ะ
มันเป็นยาเสพติดนะท่านผู้ชมผมบอกเลยนิดหนึ่ง กีฬานี้ไม่ใช่กีฬา มันเป็นยาเสพติดคือพูดง่ายๆเราเล่นเนี่ยเราอยากให้เพื่อนเล่นไง
อืม
เพื่อนพูดคำเดียวอยากเล่นกอล์ฟไปเอาไม้กอล์ฟมาให้ยืมเลย กีฬาอื่นเขาไม่ยืมกันนะไม้ชนิดเนี่ย
อืม
ตี 5ตื่นแล้ว ปกติตี 5ไฟไหม้บ้านยังไม่ตื่นแต่เจอกันที่ทีออฟ
อ่า
คุณพ่อเป็นอย่างขนาดนั้นไหม
เป็นถึงขนาดนั้นค่ะ
ตอนนี้หนูเป็นแบบนั้นด้วยไหม
<laughs> นิดนึงค่ะ
นิดนึงอ้าวเดี๋ยวเล่าตรงนี้ฟัง
<laughs> อ่ะเริ่ม
มาชวนตอนนั้นเราก็ไม่ได้เล่นกีฬาไปเล่นทำไมปวดหัวตัวดำแดดร้อนตอนนั้นเป็นไง8
ใช่ค่ะ
ขวบ
ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้อยากเล่นเหมือนกันค่ะเพราะว่าหนูไม่ชอบอากาศร้อน
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนั้นหนูยังเด็กหนูก็เลยชอบเล่นของเล่นมากค่ะ
ได้ของเล่นมากคุณแม่ซื้อแต่ของเล่นให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพ่อก็เลยอ้างว่าถ้าวันนี้ไปซ้อมเดี๋ยวพ่อจะซื้อของเล่นให้ค่ะ
อือฮะ อ๋อ
ก็เลยยอมเล่น
<laughs> มีของรางวัล อ่า
ก็เอาก็เอานะ
ใช่ค่ะ
เราอยากจะเล่นแล้ว8 ขวบ เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราชักชอบเว้ยฮะ คือตอนแรกมันอาจจะยังไม่ชอบนะไหนลองโปรลองไล่ตั้งแต่เด็กๆมาที
คือจริงๆเนี่ยถ้าเริ่มเนี่ยถ้าให้นับเลยเนี่ยคุณพ่อเป็นคนสอนเองหรือมีโค้ชเลย
มีโค้ชเลยค่ะ
อ๋อเรียนกับโค้ชเลย
จำชื่อได้ไหม
ใช่
โค้ชคนแรกใครจำได้ไหมคะ
โปรชื่ออะไรจำได้ไหม
โปเต้ยมั้งค่ะโปเต้ย
โปรเต้ยอยู่ที่ไหนคะที่
สนามวินมิลค่ะ
เริ่ม
สนามวินมิลอ๋อ
เล่นไปซ้อมอยู่ที่วินมิล
ใช่ค่ะ
บ้านอยู่แถวนั้น
ใช่ค่ะ
แอสคอตก็อยู่แถวนั้นด้วยไม่ใช่เหรอ
แอสคอตอยู่พุทธชาติค่ะ
พุทธชาติสัมมกร
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคสัมมกร
อืม แล้วเริ่มหลังจากนั้นไปตอนแรกเนี่ยยังรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการเล่นเรียนไปก็
เริ่มชอบไหม
เริ่มชอบไหมหรือยังไง
หรือว่าเบื่อที่เป้งเลยตีก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กร้อนหรือว่ามาชอบตอนอายุสักเท่าไหร่
หนูคิดว่าหนูเล่นแล้วชอบเลยค่ะ
เฮ้ยเรียนแล้วชอบเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ทำไมถามตรงนี้หน่อยเพราะว่า ตรงนี้มีคนฟังเยอะไง บางทีพ่อแม่ยังไม่รู้อยากให้ลูกเล่นอะไรให้ลูกก็เล่นแต่เกม
ใช่
ใช่ไหมอันนี้มาปุ๊บเลอะชอบเลยเพราะว่าอะไร
หนูคิดว่า ตอนแรกหนูก็ตีไม่ได้ค่ะแต่พอได้ warm ร่างกายประมาณ30-20 นาทีก็เริ่ม contact ลูกได้เริ่มอะไรได้มันก็
อืม
สนุกดีค่ะ
ชักมันนะมันชักมัน
อืมอืม
ใช่ค่ะ
กีฬาเนี้ยเวลาเล่นกอล์ฟนี่นะ มีเพื่อนเยอะไหม
สำหรับหนูไม่ค่ะ
โอ้เพื่อนไม่เยอะเลย
ใช่ค่ะ
คือเราไปแข่งเขาบี้เขาอย่างเดียวมีไหมแบบไป เฮฮาในสนามกอล์ฟแบ่งอะไรทางๆเดี๋ยวมันก็เพื่อนเยอะเอง แล้วเริ่มเก่งเมื่อไหร่เริ่มไปแข่งแล้วรู้สึกเฮ้ย เราเก่งนี่ว่ะชอบมันเรื่องกับเก่งมันก็เรื่องนะใช่ไหมโปร
อืมคือเริ่มรู้สึกว่าอยากแข่งแล้วอะมีเริ่มรายการแรกจำได้ไหมคะ ประมาณอายุสักเท่าไหร่
ประมาณสัก10 ขวบได้ค่ะ10 11ได้
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าก็เล่นซ้อมมาเรื่อยๆสักประมาณ2ปีแล้วก็ถึงเริ่มแข่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รายการแรกรายการอะไรเอ่ยจำได้ไหม
จำไม่ได้เลยค่ะ
จำไม่ได้ถ้วยใบแรกดีกว่า
ถ้วยใบแรกของแกะค่ะ
ของแกด
ของ Royal Hill ค่ะ
ไฟ ที่ Royal Hill
ใช่
ไฟอะไรคะตอนนั้น
D Girl ค่ะ
ดีเกิล
Royal Hill เป็นสนามยากนะ
อืม อืม
คือไปได้ถ้วยมาเขาเราได้ที่อะไรที่1 2 3
สองค่ะ
ได้ที่สองแล้วแข่งกันกี่คน3 คน2 คนหรือ
น่าจะ
ได้ที่สองเก่งมากที่ Royal Hill ผมแค่ล้อเล่นตรงนั้นน่ะ
8-9 คนได้
อ่า
แล้วรับถ้วยมาเนี่ย คุณพ่อแม่ดีใจไหม
หนูคิดว่าหนูดีใจเองมากกว่า
<laughs> จากตรงนั้นเรารู้สึก อยากที่จะเก่งขึ้นไหมไปซ้อมเพิ่มขึ้นไหมนั้น ตอนนี้10 ขวบแล้วนี่ตอนนี้เรา14ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เส้นทางเป็นยังไงโปรลองเช็คดูซิ
เอ๊ะเล่าเรื่อยๆเลยก็ได้ค่ะว่า ตอนที่พอเริ่มจากร้อยฮิลพอได้ที่สองแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยมีความอยากในการซ้อมมากไหมแล้วคิดยังไงกับเกมกอล์ฟหลังจากได้ถ้วย
หนูคิดว่ามัน สนุกมากค่ะก็คือมันภูมิใจมากความรู้สึกตอนได้ถ้วยมา
อือฮึ
โอ้โหภูมิใจ
อือฮึ
อะไรอย่างงี้
นะแล้วปู่ย่าได้เห็นถ้วยไหมปู่ย่าคุณยาคุณตาอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ทุกคนดีใจไหม
ดีใจค่ะแล้วเหมือน หนูชอบ feeling การได้ถ้วยแบบมันภูมิใจอะไรอย่างงี้หนูก็เลยอยากซ้อมหนักๆเพื่อที่จะได้ถ้วย
คือ
อ่า
มาเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องนี่กำลังจะวนเป็นคำถามเลยว่าแล้วพอเริ่มได้ถ้วยแล้วเนี่ย มีการซ้อมที่มันเข้มข้นมากขึ้น
เดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นนะ
ยังไงครับ
เมื่อกี้ติดใจคำพูดหนึ่ง
อืม
มันเหมือนใครเคยพูดไว้ไหมไทเกอร์
อืม
feeling ชอบชนะมีอะไรไหม feeling ของการชนะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั่นมัน
ชนะแล้วมีความสุขนะ
แพ้ก็ต้องเอาไปชนะอย่างนี้ผมชอบคือใจสู้บางคนก็ไปแข่งแล้ว
อืม
พอชักแพ้ไม่ไหวแล้วงวดหน้าไว้ ยังไม่ต้องซ้อมดีกว่าเบื่อ
อืม
อันนี้อยากจะชนะแล้ว feeling ขึ้นไปรับถ้วย
ใช่ค่ะมันรู้สึกดีค่ะ
มีเสียงปรบมือเยอะๆนั่น
อืม
แล้วก็ได้ของเล่นเยอะไหมเพราะว่าคุณแม่เขาเคยจะซื้อให้นี่หรือไม่เอาแล้วตอนนี้แต่บ้าน
เต็มบ้านเลยค่ะ
เต็มบ้าน แล้วตารางการซ้อมเปลี่ยนแปลงยังไงหลังจากที่ชนะมา
มีเริ่ม ซ้อมหนักขึ้นไหม
หนักขึ้นค่ะปกติเมื่อก่อนซ้อมประมาณอาทิตย์ละ2-3ครั้งค่ะตอนนี้ก็ ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี่คือแบ่งตารางซ้อมยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังสิครับ
วันธรรมดาเนี่ยนะ ซ้อมยังไงเพราะมันมีเรียนด้วยวันธรรมดา
วันธรรมดาหลังเลิกเรียนพ่อก็จะพาไปซ้อมที่เบอร์ดี้ไฟค่ะ
บริไฟคืออะไรครับ
สนามไดรฟ์
สนามใดค่ะ
อ๋อสนามได้ จากหลังเลิกเรียน
ใช่ค่ะ
เลิกเรียนกี่โมง
บ่าย 3ค่ะ
มาอีกโรงเรียนหนึ่งแล้ว นักกอล์ฟที่เก่งในโลกนี้นะ
นี่ผมว่าคุณครูโรงเรียนเนี่ยเขาคงจะบอกเฮ้ยเอาอีกแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วคุณอภิชาติเอาอีกแล้วฮะ
คุณอภิชาติเอาอีกแล้ว
ที่สหรัฐอเมริกานะเกาหลีนะฮะบอกได้เลย บ่ายโมงครึ่งเขาเลิกแล้ว เขาเลิกไปเล่นกีฬาใช่ไหมไปออกรอบใช่ไหมเพื่อบ่ายโมงครึ่งเราออกได้18หลุมเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ซ้อมเยอะสีจิ้นผิงเพิ่งพูดเดี๋ยวนี้เลยนะครับเนี่ยเพิ่งให้นโยบายออกมาเลยว่า
ว่า
ห้ามมีการบ้านเยอะห้ามเลิกเรียน ช้านี่คือจีนเลยนะเพิ่งเป็นนโยบายสีจิ้นผิงนี่ต้องทำทั่วประเทศเลยนะ
แล้ว
ให้ออกไปเล่นกีฬาสุขภาพดีไม่ต้องการบ้านมากแล้วก็ศึกษา AI พอแล้ว ไม่ต้องไปพูดมากเกี่ยวเรื่อง
อืม
AI คืออะไรแต่ไอ้แบบการบ้านเยอะการบ้านเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยเยอะมากค่ะ
ไม่ค่อยเยอะมาก
จะทำในห้องส่วนมากค่ะ
อืมโอเค
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเผื่อได้เลิกเรียนบ่ายโมงครึ่งเราจะเก่งกว่านี้ไหม
หนูคิดว่าเก่งกว่านี้ค่ะ
<laughs> เอาขอโทษนะครับผมไม่ได้พูดนะฮะ
ผมว่าถึงเวลาที่ผมว่าอาการเปิดโรงเรียนเลยดีกว่าโรงเรียนกีฬาน่ะเปิดได้ไหม
คือเปิดได้
อ่า
อยากมากเลยแต่ตอนนี้หาตังค์อยู่ <laughs> โอเคเราอย่างนี้
<laughs> วนกลับมาตารางซ้อมก่อนตารางซ้อม
เพราะว่าเดี๋ยวตารางซ้อมเราก็ไปซ้อมอะไรบ้างหลังเลิกเรียน
แต่ละวันเป็นยังไง อืม
อย่างเร็วๆเลย
ก็ แล้วแต่วันเลยค่ะก็บางทีถ้าวันนี้เรียนเหนื่อยไปก็จะไปซ้อมชิปกับพัดแทนค่ะ
ลูกสั้นลูกสั้น
อือหือ
แต่ถ้าไหวก็ซ้อมได้เลยค่ะ
ชิปพัทหมายถึงว่าที่เบอร์รี่ไฟว์ก็มีที่ชิปพัทเหรอฮะหรือ
ถ้าชิปพัดจะไปที่ฟิโอนิกส์ค่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่แน่ใกล้ๆกับ Bromsgrove ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวท่านผู้ชมมาหาเลย
พูดง่ายๆว่าก็ มีซ้อมลูกสั้นบ้างวันไหนเหนื่อยก็จะเป็นซ้อมลูกสั้น short game ไปแต่ถ้าไม่เหนื่อยก็ตารางก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
drive
ค่ะ
แล้วเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
ก็ ซ้อมแล้วแต่ว่าจะไปฟิตเนสหรือว่าจะซ้อมเลยค่ะ
เฮ้ย
อืม
อายุขนาดนี้เขาไปฟิตเนสกันแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ต้องฟิตเนสแล้วต้องฟิตเนส
ใช่
แล้ว
แล้ว
ค่ะ
ก็ออกรอบบ่อยไหมเสาร์อาทิตย์ได้ออกรอบบ้างไหมครับ
บ้างค่ะ มีบ้างค่ะ
ไปออกรอบที่ไหน
ไม่ยูนิโกก็อาจจะทานนท์ค่ะ
แล้ว
เนี่ย
ในวัยตรงเนี้ยเนี่ย14เนี่ย เวลาไปฟิตเนสเนี่ยเขาดูแลเรื่องอะไรบ้างมีโค้ชไหม
มีค่ะ
แล้วเขาลองเล่าสิประมาณอายุขนาดเนี้ยอย่างที่อาการก็งงเหมือนกันว่า
เรามีภาพฟิตเนสถ้ามีภาพฟิตเนสขึ้นมาได้เลยนะครับ
ถ้า ทำไมถึงวัยนี้ถึงต้องออกกำลังกายแล้วเขาเน้นในส่วนไหนเขาเป็น
โค้ชว่าไงทำไมถึงต้องมาฟิตเนสเนี่ย
หนูคิดว่าหนูต้องทำฟิตเนสเพราะว่าหนูตัวไม่ใหญ่เท่า เพื่อนในคลาสเดียวกันค่ะหนูตัวเล็กมาก
พ่อแม่แย่งกินน่ะ
<laughs>
จริงๆอายุ13 14ทานเยอะๆนะนมเยอะๆนะสูงเท่าเนลิคอด้าอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
ต้องเก่งอย่างนั้นเลยก็คือว่าทำร่างกายด้วยเราคิดว่ายังตีไม่ไกลงั้นถามเลย
ใช่ค่ะ
ตีไม่ไกลผมไม่หนึ่งตีอะไร เอาลูกกลิ้งไปหยุดเลย
กลิ้งไปอยู่ถ้ามี slope ช่วยอะไรอย่างนี้เต็มที่ก็240ค่ะ
อืม
ไกลนะ
ก็ได้อยู่
อายุขนาดนี้ยังได้อยู่ถือว่าได้
แต่แครี่ก็ประมาณสัก220นิดๆประมาณ
ได้ค่ะหรือ 200
240
200นิดๆอือหือถ้าด้วย
190อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อย่างโค้ชฟิตเนสก็บอกอ่ะจะต้องเพิ่มในเรื่องของมวลให้มัน
ใช่ค่ะ
หนักขึ้นสวิงดีอยู่แล้วแต่ด้วยตัวอาจจะ บางไปนิดนึง
กิ ใช่ไหมวางนิดนึงฟิตเนสเรื่องหนึ่งแต่กินนั่นเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็สำคัญแหละ
ทานเยอะๆโปรตีนนะ คุณพ่อแม่จัดให้อาหารญี่ปุ่นแพงๆกินด้วย
อืม อาหารญี่ปุ่นกินไม่อ้วนกินทำไมฮะ
แต่กล้ามเนื้อไงโปรตีนเยอะแล้วก็ มาเสือมา
ตัว นุตัวนิดเดียวแล้วก็ผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยดูสิ
มันตีไกลหมดเลยแหละมันชนะอีก เร็วๆนี้ก็เพิ่งชนะ เรามาถึงตรงนี้เลยไปแข่งขณะที่ ปี 2023 นี่เป็น Player of the Year ของแกดนะ
ค่ะ
จุดด้อยจุดแข็งจุดอ่อนโปรถามเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งถูกไหมหนึ่งเรา
หนูคิดว่าจุดแข็งที่สุดค่ะ
อยู่ในทำไมเราคิดว่า
อ๋อ เพราะ
เพราะอะไร
เพราะว่าถึงแม้หนูอาจจะตีไม่ไกลเท่าคนอื่นแต่ว่าหนูมั่นใจว่าถ้าหนูตีแล้วหนูสามารถหาแฟร์เวย์ได้ง่ายค่ะ
คือพูดง่ายว่าอยู่แฟร์เวย์ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตี10ลูกอยู่แฟร์เวย์อย่างน้อยต้อง8
ใช่ค่ะ
ถึง 9 ลูก
ใช่ค่ะ
คืออันนี้สำคัญแต่ตีไกลก็สำคัญคืออยู่แฟร์เวย์ไว้ก่อนเพราะได้บุกตลอดไง ไม่สร้างปัญหาตัวเอง เนี่ยโซยันคิมเพิ่งชนะเลยเนี่ย เพิ่งชนะเลย
เฮียวจูคิม
ฮีโจคิม
อืม เฮียวจูคิม
เพิ่งชนะเลย สนามยากกรีนแข็งตีอยู่ในแฟร์เวย์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไป approach ไปบุก จุดแข็งเลยใช่ไหมแต่เราจะเพิ่มระยะไหม
อยากค่ะอยาก
ก็ต้องเพิ่มเป็นธรรมดาแต่อย่างที่บอก
จะมีอาชีพนะจุด
ที่เราคิดว่าไม่ดีสุดดีกว่าอะไร
จุดอ่อนนะจุดอ่อนนะ
จุดอ่อนของเกมกอล์ฟเลยที่น่าจะพัฒนาได้ดีกว่านี้
ครับ
หนูคิดว่าจิตใจหนูบนสนามค่ะ
โอ้ว้า วนี่เป็นคนแรกนะนี่ยังไม่เคยเห็นไม่ไม่
อาจจะเป็นคนแรกหรือคนที่สองนะ
เออผมไม่เคยได้ยินคำตอบนี้นะ
ลูกของอะไรไวดิ้งอะไรนะ
เชนเหรอ
เชนไวดิ้งก็พูดคล้ายๆกันคือเขาจะ train เรื่องนี้ทำไมสภาพจิตใจมันเป็นจุดอ่อนเพราะอะไรคะ
ว่าหนูเหมือนยัง
ตีเข้าไปดำแล้วมันสภาพจิตใจมันอ่อนได้ไง
เหมือนหนูยัง control อารมณ์ไม่ได้ดีมากค่ะบนสนาม
อารมณ์มันเป็นยังไงนะ
อารมณ์มันมีไงนะคืออย่างนี้นะคำว่าอารมณ์เนี่ยนะผู้ชมนะ
เออเอออยากรู้นะ อืม
หนึ่งอารมณ์เสีย อารมณ์
มัน
แปรปรวนปอดแหกเห็นน้ำเพื่อนตีเข้าไปดำก่อนหรืออารมณ์มันคืออารมณ์เนี่ยมันมีความหมายเยอะนะ
คือแต่ละวัยอ่ะ แต่ละวัยอะมันก็จะต่างกัน
เออ
ถ้าด้วยอายุขนาดเนี้ยเขาก็จะมีคำว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยอยากฟังว่า
อยากจะรู้ว่าคืออะไร
อารมณ์คืออะไร
คือเหมือนหนูพยายาม like control my emotions บน course แล้วแต่เหมือน
อือฮึ
มันก็ control ไม่ได้ค่ะเหมือนมีผีสิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ผมบอกว่ามันเหมือนกันทุกคนนะเพราะไอ้กีฬานี้มันเป็น mental game
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
มันเป็น mental game ทุกคนคิดแบบนี้หมด มินวูลี เพิ่งชนะเนี่ย น้องมิจิลีที่ LPGA ที่ชนะ LPGA ทัวร์พูดคำเลยวันนั้นที่เขาชนะเนี่ยเจอกับแม็กอิรอยซัสสกอตตี้เชฟเลอร์ mental วันนั้นเขาแข็งมาก เขาชนะไม่ใช่ฝีมือดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเรา
อืม
ต้องไปฝึกเรื่องนี้เดี๋ยวไปถามคุณพ่อเลยฝึกยังไง คืออย่างนี้
<laughs>
<laughs> คุณพ่อจะได้ไปหาโค้ชหรืออะไรเก่งๆนะ
ไม่หรอกจริงๆเนี่ยมันพอมันถึงจุดจุดหนึ่งนะตัวพี่เองนะพี่ว่านะมันกลายเป็นว่า มันต้องพยายาม คุยกับตัวเอง
ใช่ค่ะ
เยอะๆต้องแบบต้องคิดว่าภาพในทัวร์นาเมนต์คือต้องไม่คิดว่ามัน รู้แหละว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์อยู่ในทัวร์นาเมนต์แต่ว่ามันต้องคิดว่าแบบเฮ้ยฉันมาตีให้สนุกนะมาจอยกับเกมมาแบบไปดูบรรยากาศสนามคือมันต้องมีอะไรที่พูดกับตัวเองให้ตรงนั้นมัน
Mental coach ต้องเก่งนะ
นั่นอะอืม
ต้องมีคุยบ้างเรื่องนี้สำคัญสุด โอเคแต่ short game กับ putting อย่าบอกว่าเป็นจุดอ่อนก็แล้วกัน
ก็ถือว่า
ต้องซ้อมเยอะ
ตอบมาอย่างน้อยทุกทีก็จะตอบแต่ ที่เคยได้ยินเนี่ยนะก็ไม่ว่าจะเป็นพัตต์ไม่ดีค่ะหรือ ชิปไม่ดีระเบิดซ้ายไม่ดีแต่นี่ตอบว่าในเรื่องของเกมในเรื่องของ emotion ที่ มันไม่ได้
ใช่ค่ะ
ในถึงทัวร์นาเมนต์นะเออก็ดี
แต่เขาชนะมาเยอะมันก็ต้อง mental แล้วก็ต้องดีกว่าอีกคนหนึ่งไงเขาของเขาประสาทแตกไปก่อนนะ
อ่ะไหนไหนไหนผู้ชนะมาเยอะแล้ว ชนะรายการ ไหนที่รู้สึกว่าภูมิใจที่สุด
First stage tour ค่ะ
First State Tour
First Stage Tour
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเมื่อไหร่เอ่ย
เมื่อไหร่ที่ไหนชนะเป็นที่หนึ่ง
หนูคิดว่า ไม่แน่ใจค่ะแต่หนูคิดว่าปีที่แล้วตอน April ค่ะ
อืม
สกอร์พอจำได้ไหม พอจำได้
อาจจะ แบบไม่ได้ under แต่ว่าหนูคิดว่าหนูภูมิใจมากๆ หนูคิดว่าได้ประมาณ 81 ค่ะ
อืม
แล้วแต่สมมติบางสนามมันยากไง
อืม
อ่ะ เรา ต้องมาเร็วแล้วอนาคตอยากจะไปเรียนต่อ เล่นกอล์ฟได้ทุน อยากเป็นโปรในใจอยากคิดไงครับ
ตอนนี้ main goal ของหนูจริงๆก็คือแค่ได้
อืม
scholarship ไปเรียนต่างประเทศก่อนค่ะ
อืมฮึ
แล้วก็ดูว่าถ้าหนูยังชอบเล่นกอล์ฟอยู่ก็อยากไปโปร
โอเค
อยากไปเป็นโปรเลยค่ะ
อยากได้ scholarship ไปเรียนต่อ
อ่า
ใช่ค่ะ
ต้องซ้อมเยอะๆนะบอกซะก่อน
อืม
ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย scholarship เรียนในต่างประเทศเนี่ยมีเยอะแต่มีคนอยากไปก็เยอะใช่ไหมเพื่อนๆก็หลายคนพูดแบบเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเหลือเข้าก็เหลืออีกกี่ปีจะเข้าอยู่คะเนี่ย
หนูคิดว่า
ตอนนี้อยู่เกรดแล้วนี่เกรดอะไร
สัก 4 ปีนะอยู่เกรดอะไร
ตอนนี้อยู่ year 10 ค่ะ
Year 10
โอ้อีก 2 ปี 3 ปี
ก็อีก 2 ปี 2-3 ปี
โอเค
แล้วมีการ ต้องบอกว่าพอถึงจุดหนึ่งพออย่างเงี้ยตอบมาว่าอยากได้ scholarship ตอนเนี้ยถามกับตัวเองหรือยังว่า มีการเก็บ stat ของตัวเองไหมมีการเตรียมโปรไฟล์ในการที่จะยื่นให้มหาลัยเตรียมพร้อมหรือยัง
เตรียมแล้วค่ะ
อ๋อ
เตรียมเลยแล้วคุณพ่อคุณแม่ช่วยเตรียมไหมอันนี้
เตรียมแล้ว
ใช่
สำคัญ
อันนี้
ค่ะ
เลย
สำคัญนะเพราะว่าสมัยเนี้ยเขาค่อนข้าง require ในเรื่องของพวกเนี้ย
เขาอยากจะรู้
มันจะมีการเก็บไม่ใช่ว่าเพิ่งมา เก็บเอาในจะเข้ามหาลัยเหลือปีเดียวเหลือ2 ปีไม่ใช่แล้วเขาเตรียมพร้อมมาว่าคุณมีการพัฒนายังไงบ้าง ในก่อนเข้ามหาวิทยาลัย3
อืมอ่าฮะ
ปีด้วยซ้ำกลายเป็นว่า stat หรือผลงานของเราเนี่ยมันจะต้องเตรียมไว้หมด
มีนักกอล์ฟอยู่คนจำไม่ได้เดี๋ยวต้องจำชื่อหลานไม่ได้เขาบอกเขาส่งเรซูเม่ไปเนี่ยที่โค้ชมหาวิทยาลัยเนี่ย
อือฮึ
50 แห่งอะ แล้วตกลังตกได้จริงๆแล้วได้อยู่ใหญ่ด้วย
ใช่ใช่เห็นเราก็เคยสัมภาษณ์อืม
ต้องคอยส่งไป
ใช่ค่ะ
เล่นเล่นนั่นไหม Instagram TikTok Facebook
เล่นนะคะ
เล่นเยอะไหม
หนูคิดว่า main ของหนูคือ Instagram ค่ะ
Instagram เยอะๆเลยนะอย่างนี้ TikTok เพราะพวกนี้มันมีคนมาแอบดูไง
ใช่ค่ะ
คนแอบดูมีสองประเภท เป็นพวกแฟนคลับก็ธรรมดาสองประเภทหนึ่ง พวกสเกลไงอยากจะดูมาแอบดูว่าเอ๊ะเรารับถ้วยยังไงเขาไม่รู้จะตามยังไงไงสองคือใครไหมนี่สปอนเซอร์แอบดูนะบอกซะก่อนสปอน
ค่ะ
อืม
เซอร์แอบดูนะ เราเชื่อมีสปอนเซอร์มาติดอะไรพวกนี้เนี่ยเรายังรับอยู่ไหมครับ
หลับค่ะ
<laughs> ตังสมัยนี้ก็รับได้ไง
จริงๆมันก็บางที
ใช่ไหม
เก่งนะทางในเรื่องของโซเชียลเนี่ยมันกลายเป็นว่าหนึ่งเล่นกอล์ฟด้วยแถมมีคนติดตามกลายเป็นสปอนเซอร์ก็เข้ามาเองด้วยใช่ไหม
โซเชียลเน็ตเวิร์กสำคัญ โอเคนะครับวันนี้ก็คุยกันยาวเลยเราได้เห็นภาพของหลานเยอะเลยตั้งแต่เด็กๆมานะครับวงสวิงดูลูกสั้น
อืม
short game เวลาไปซ้อมอะไรยังไง แล้วก็ โรงเรียนเนี่ยเขาคงจะรู้แล้วนะว่าวันนี้เราขาดเรียนเพราะอะไรเพราะบอกรายการ
ค่ะ
<laughs> โอเคครับก็ก่อนจะจากกันในวันนี้นะเดี๋ยวให้น้อง เอ่ย
ค่ะ
นะครับ คุยกับท่านผู้ชมฝากช่วยเชียร์หนูหน่อยค่ะนะฝากตามผลงานติดได้ทางไหนนะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลย
ติดตามได้ทางไหนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดีไหม
หนูไม่แน่ใจชื่อของเพจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นให้เพจของ Instagram Facebook เดี๋ยวคุณพ่อแม่ส่งมาเดี๋ยวขึ้นให้
เอาเท่าที่จำได้เอาเท่าที่จำได้
เราไม่ต้องบอกชื่อเราให้ติดตามทาง Instagram แล้วก็แล้วแต่เดี๋ยวเราขึ้นให้บนหน้าจอ เอาภาษาอะไรก่อนดี
ไทยก็ได้ค่ะ
ไทยแล้วปิดด้วยภาษาอังกฤษนิดหนึ่งโรงเรียนก็ได้รู้ว่ามาโรงเรียนเราจริงๆนะภาษาอังกฤษได้โอเคไหมเชิญครับกล้องตัวไหนครับเชิญ
อ่าใช่
ถ้าอยากติดตามหนูติดตามหนูได้ทาง Facebook TikTok แล้วก็ Instagram ค่ะ
เดี๋ยวผมก็ขึ้นให้
โอเค ได้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองนะสำหรับน้องเอ๋ยแล้วก็ดูแล้วก็ในเรื่องของการตอบอะผมรู้สึกว่า มันจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะรู้ว่าเกมกอล์ฟมันใช้ mental game จริงๆ
คือสิ่งสำคัญที่สุดของพ่อแม่ที่นั่งดูอยู่นะมีลูกหลาน5
ใช่
6 7 8 ขวบไม่รู้จะให้ทำอะไรเลยมาดูนี่ครับเกิดจากไม่รู้จะทำอะไรเล่นเกมชวนกันไปเล่นกอล์ฟเดี๋ยวรู้เองแล้วเดี๋ยวอยู่ๆไปกลายเป็นทีมชาติขึ้นมาหรือไป
อืม
นะติดอยู่อย่างเยอะแยะ
เป็น LPGA ทัวร์ใครจะไปรู้อ่ะใช่ไหม
แน่นอน
แล้วมันเป็นกีฬาที่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเข้าถึงได้ง่ายแล้วด้วย
กีฬากอล์ฟคือ asset ครับผมบอกคำเดียว นะติดตัวไว้จะเป็นโปรไม่โปรมันจะอยู่เราตลอดเวลาโอเคครับแต่วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้อง
เอ้ย
เอ๋ยท
เอ่ยค่ะ
คีรับ
่มาออกในรายการนี้นะครับขอบคุณโรงเรียนแอสคอตด้วยที่ได้สร้างนักกอล์ฟขึ้นมานะครับเรากลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับ
ครับ
Golf Star นะครับ
สดทุกทัวร์ชัวร์ทุกแมตช์ที่ AIS 5G